กราดยิงงานวันเกิดที่โรงแรมสแตนดาร์ดโฮเทล แขกที่เข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่งใน แอล เอ ได้ตกใจตื่นขึ้น เนื่องจากได้ยินเสียงปืนและเสียงไซเรนรถตำรวจ เมื่อเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากเหตุการณ์กราดยิงที่ทำให้ตึกแห่งหนึ่งกลายเป็นพื้นที่ของการสืบสวนฆาตกรรมนองเลือด เหตุการณ์กราดยิงในโรงแรม สแตนดาร์ด โฮเทล เริ่มเปิดฉากขึ้นหลังการทะเลาะวิวาทในงานฉลองวันเกิดที่ชั้น สิบ และ สิบสอง ของโรงแรม จากนั้นการวิวาทได้เริ่มย้ายลงมาถึงบริเวณล็อบบี้ของโรงแรม เจ้าหน้าที่ แอล เอ พี ดี ได้รีบรุดมายังที่เกิดเหตุ และพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืน สาม ราย ใกล้กับบริเวณลิฟต์ของโรงแรมหลังจากการกราดยิงประมาณ แปด ชั่วโมง พนักงานของโรงแรมได้พบอาวุธปืนที่ถูกทิ้งไว้ในลานจอดรถ คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธปืนที่ผู้ร้ายใช้ในการกราดยิง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบผู้ที่ถูกยิงเพิ่มอีกรายหนึ่งในบริเวณใกล้เคียงกับโรงแรม และน่าจะเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันสำหรับรายงานผู้เคราะห์ร้ายในเหตุการณ์ครั้งนี้ มีรายหนึ่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาล และผู้เคราะห์ร้ายหนึ่งคนกลายเป็นอัมพาต ส่วนที่เหลืออีกสองรายขณะนี้อาการอยู่ในขั้นทรงตัว ทั้งนี้ไม่มีใครสามารถระบุตัวมือปืนได้